ถึงแล้วทุกคนนี่คือลาสเวกัส อันนี้คือใต้ถุนโรงแรมนะทุกคนประมาณนี้เลย360 องศา ทุกที่มีตู้เล่นสล็อต ดูทุกคน ลองสักตู้ไหม ดูทุกคนบุฟเฟ่ที่นี่อาหารมี100 กว่าอย่าง แต่ถามหน่อยกินได้แค่ไหน <laughs> อันนี้ออเดิร์ฟออเดิร์ฟออเดิร์ฟ Hi. It's good food. Oh my god. Look at this. นี่ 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 ทุกคนดู นี่บุฟเฟ่ที่นี่นะ มีอะไรเอ่ย นี่ มีกุ้ง อันนี้คืออะไร ที่นี่คือลาสเวกัสสตริปนะทุกคนก็คือพูดภาษาบ้านเราก็เป็นถนนคนเดินอ่ะทุกคนเดินชมความสวยงามของเมืองนะคะ หลังจากที่เราดูหอไอเฟลของฝรั่งเศสเสร็จแล้วนะทุกคน มันก็จะมีตึกนี้ ตึกนี้คือเนี่ยเขาเขียนว่า แลนด์ฮอลลีวูดเห็นไหมด้านบน ข้างในจะมีรูปภาพของดาราฮอลลีวูดเกือบทุกคนเลยนะทุกคนอยู่ด้านในแต่วันนี้ยังไม่เข้าไปดูไม่แน่พรุ่งนี้อาจจะเข้าไปนะทุกคนก็คือตึกนี้นะคะ ถัดมาใครอยากช็อปก็มาแถวนี้นะทุกคน Balenciaga Prada Prada อยู่ฝั่งโน้นทุกคน โน่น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 เห็นไหมด้านนี้ก็มีหลุยส์วิตตองโน่นเฟนดงเฟนดี้ทุกคน ที่ใช้เงินเพียบ ขอให้มีตังค์อันนี้ก็แคนาดาโรส ด้านโน้นก็มี อะไรอ่ะอ๋อ Aria Resort and Casino โน่นอยู่ฝั่งโน้นทุกคน โอ้ที่เสียเงินเยอะมากเลยทุกคน นี่คือลาสเวกัส
Arriving at your entry. Allegiant Stadium is a no re-entry facility.
ที่นี่ที่ไหนเอ่ย
For mobile ticketing assistance, locate the nearest Guest Experience representative
ที่นี่คือ สนามกีฬา อลิ เจนลาส
or visit the Ticketmaster box office at Allegiant Stadium, located next to the 4 North entry.
เวกัสนะทุก คนวันนี้เรามาดูฟุตบอล นี่
Welcome to Allegiant Stadium and enjoy the game.
Go Big Red เราทีมฮัสเกอร์นะทุกคนฮัสเกอร์เนบราสกาวันนี้
Interested in creating memorable experiences
แข่ง กับ ทีมยูทาห์นะทุก
for your top clients or enjoying an upscale experience in a suite?
คน วันนี้คุณยาย มาฉลองปีใหม่ที่นี่นะทุกคนแล้วก็มา
Individual rentals are now available for all events at Allegiant Stadium.
ดูบอลด้วย ทุกคนกำลังเดินเข้า สนาม
Benefits range from lavish food and beverage options,
คนเริ่มทยอยมาแล้วทุกคน
VIP entrances, and access to the 100
โอเค สนามใหญ่มากเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันทุกคน
and 200 level clubs. Securing
ไม่ต้องกลัวนะทุกคน เครื่องบินอยู่ข้างบนแล้วก็มีตำรวจอยู่ทุกจุดแล้วก็ตามดาดฟ้า ที่นี่ปลอดภัย ใช่ไหม เอ๊ะ ไม่แน่ <laughs> แต่ที่แน่ๆทุกคนกำลังเดินเข้าสนามนะทุกคนไปกัน โอเค เราเข้ามาข้างในแล้วทุกคนนี่คือ Allegiant Las Vegas นะคะทุกคนนี่คือสนาม Allegiant ที่ Las Vegas สนามฟุตบอลที่นี่ ตอนนี้ เนบราสกาทีมของเราเสื้อขาวนะทุกคน วันนี้แข่งกับทีมยูทาห์ วันนี้มีคนเชียร์ 65,000 คนนะทุกคน ตอนนี้ทุกคนกำลังเดินเข้าสนาม ตอนนี้ยังคนยังไม่แน่นนะทุกคนเพิ่งจะเริ่มนะคะ การแข่งขันจะเริ่มเที่ยงครึ่งนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาเชียร์กัน ความสนุกกำลังจะเริ่มแล้วทุกคน คุณยายชอบดูฟุตบอลแล้วก็ชอบเชียร์ฟุตบอล เพราะอะไรรู้ไหม การเชียร์ฟุตบอลที่อเมริกานะทุกคนมันจะต่างจากที่อื่น ทุกคนแต่ละรัฐอ่ะเขาเชียร์ทีมไหนเขาก็จะมาเชียร์ทีมนั้นตามไปเชียร์ทีมนั้น แล้วเขาจะมีเนี่ยทุกคน เสื้อทีมนะทีมใครทีมมันแสดงออกแบบเป็นสัญลักษณ์ชัดเจน เราก็ เวลาเข้ามาเขาจะเชียร์แบบเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ซึ่งหาดูไม่ได้จากที่ประเทศอื่นนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูความยิ่งใหญ่และความรวมพลังกันหน่อยทุกคนว่ามันสนุกแค่ไหน คุณยายมาดูครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 แล้วนะทุกคน ครั้งแรกไปที่เนบราสกานะคะ แล้วก็ครั้งที่ 2 ไปที่ซานฟรานซิสโก แล้วครั้งนี้คุณยายมาที่ลาสเวกัส ถือว่ามา Happy New Year ที่นี่ด้วยนะทุกคน ก็เดี๋ยวคุณยายจะถ่ายภาพให้ดูว่าสนุกแค่ไหน
SRS delivers with integrity and purpose. We're the fastest growing family.
What so proudly we hailed at the twilight's last gleaming, whose broad stripes and bright stars through the perilous fight o'er the ramparts we watched were so gallantly streaming, and the rocket's red glare, the bombs bursting in air, gave proof through the night that our flag was still there. Oh, banner yet wave o'er the land of the free and the home of the
เริ่มได้ทุกคน Touchdown! Oh my God! <laughs> เห็นชัดชัด touchdown ทุกคนเข้าไปแล้วลูกแรก โอ้วู้วู้ใครมาทุกคน เอลวิส เพรสลีย์ก็มา
With his blackjack and poker and the roulette wheel, he marching on and lost on every day.
กลับแล้วทุกคนสรุป รอบนี้แพ้เหมือนเดิม
อืม
I take video.
คนมารอดูพลุหน้าโรงแรมทุกคน โอ้โห เยอะมาก ไม่มีที่ยืนเลย สวัสดีปีใหม่จากลาสเวกัสนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูพลุกันว่าลาสเวกัสพลุจะสวยแค่ไหน สวัสดีปีใหม่ทุกคน สวัสดีปีใหม่จากลาสเวกัส มีพลุขึ้นข้างหอไอเฟลนะทุกคน ตรงไหนอีก สวัสดีทุกคน ตอนนี้คุณยายอยู่ที่ไหนเอ่ย ตอนนี้คุณยายอยู่ที่ลาสเวกัสนะคะทุกคน นี่คือบนภูเขาเขาเรียกว่า Red Rock นะคะทุกคน ซึ่งวันนี้คนอื่นมาอาจจะได้ภาพสวยๆภูเขาหินสีแดงแล้วก็มีวิวให้ถ่ายรูปเยอะแยะนะคะ แต่ว่าวันนี้คุณยายมาเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นทุกคน ดู เดี๋ยวให้ดู นี่คือหน้าผานะทุกคน แล้วก็มองไปมันจะมีหินสีแดง แต่ว่าวันนี้มองไม่เห็นอะไรเลยทุกคน หมอกล้วนๆ แล้วก็มีฝนตกปรอยๆ ซึ่งมันไม่สามารถเห็นอะไรได้เลย ทุกคนตอนนี้คุณยายอยู่ที่ภูเขา Red Rock นะคะรัฐเนวาดา ที่นี่คือลาสเวกัสทุกคน ดู วันนี้อากาศปิดทุกคนฝนตกพรำๆ แล้วก็หมอกหนาจัด เราไม่สามารถเอาวิวสวยๆ มาให้ทุกคนดูได้เลยทุกคนดู ที่จริงแล้วมันสวยมาก นี่คุณยายดูกระตานะ มันสวยมากอะแต่ว่าในกล้องอะมันจะเห็นหมอกเยอะ แล้วมันไม่เห็นหินนะคะทุกคน เนี่ยเป็นหินสีแดง สวยมากทุกคน ถ้ามันไม่มีหมอกจะสวยขนาดไหน วันนี้เสียใจด้วยเอาบรรยากาศมาฝากได้แค่นี้ทุกคน อากาศไม่เปิดเลย สวย อยากลงไปเดินทุกคนแต่ว่าฝนตกแล้วมันก็ลื่น เสียใจด้วยทุกคน มาตั้งไกล ได้ภาพแค่นี้ ดูทุกคนสวยงามมาก ฝนไม่น่าตกเลย ไม่ได้เดินเลยทุกคน โอ้ my god เสียดาย อากาศเปิดนิดหน่อยทุกคน อ่ะเห็นแล้วเห็นแล้ว เพิ่มวิดีโอ เพิ่มวิดีโอ เอาบรรยากาศมาให้ชม สวยมากทุกคน ถ้ามันไม่มีหมอกแล้วฝนไม่ตกมันจะขนาดไหน แต่วันนี้อากาศปิดนะทุกคน มองไม่เห็นอะไรเลย เห็นแค่ใกล้ๆ เนี่ยประมาณ 50 เมตรได้ไหม โอเคทุกคน เอาบรรยากาศเรดร็อกมาฝากทุกคน รัฐเนวาดานะคะ โอเค ฝนตกเยอะแล้ว ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า